ดราม่าไม่จบค่ะ ปมดาราหลุดพรีเซนเตอร์ ลามด่าโยงไปถึงชมพู่ ญาญ่า และสาวใหม่แล้วล่ะค่ะ เป็นอีกเรื่องที่กำลังร้อนฉ่าไม่เบาเลยสำหรับประเด็นที่ซุปตาตัวแม่ แห่งวงการบันเทิงที่ล่าสุดหลุดจากพรีเซนเตอร์คู่บุญที่ร่วมงานกันมาอย่างยาวนานกว่า 10 ปีค่ะ โดยประเด็นนี้มีการถกเถียงกันมาหลายวันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีข้อสรุปสักทีว่าคือใคร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวเน็ตก็มีการโยงกันไปต่างๆ นานาละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแม่อย่างอัมพัชราภา เบลล่ารานี ญาญ่าอุรัสยา ใหม่ดาวิกาบ้าง บ้างก็บอกว่าสาวชมพู่อารยาหรือเปล่าค่ะซึ่งทางด้านสาวอ้ำเองก็ได้มีผู้จัดการอย่างเอสุภชัยออกมาเคลียร์แล้วล่ะค่ะว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงสำหรับสาวอ้ำขณะที่ล่าสุดสาวชมพู่ก็ได้เพิ่งมีการโพสต์ข้อความถึงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ เมืองคานและการเป็นตัวแทนของแบรนด์ลอรีอันไปหมาดๆนี้เองค่ะ ซึ่งหลายคนก็มีการตีความว่าที่สาวชมพู่โพสต์แบบนี้ตีความได้ว่าไม่ใช่เธอแน่นอนค่ะ แต่แล้วก็มีดราม่าย่อมๆในไอจีแม่ชมอีกครั้งค่ะ เมื่อเกิดการปะทะด่ากราดกันอย่างรุนแรงถึงประเด็นหลุดพรีเซนเตอร์ และมีการโยงไปถึงนางเอกสาวลูกครึ่งใหม่ดาวิกาและสาวยายาอุรัสยาอีกด้วยล่ะค่ะแม่เรียกได้ว่าร้อนฉ่ากันจริงๆค่ะ